สวัสดีครับทุกคนทุกท่านนะผมพบกันเหมือนเดิมนะครับกับผมช่างน๊อตโซล่าเซลล์นะครับวันนี้เรามีโอกาสได้มาเจาะน้ำบาดาลนะผมที่จังหวัดลพบุรีอำเภอโคกสำโรงนะผมนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่2นะครับระหว่าง การเจาะน้ำบาดาลนะผมนะครับวันนี้จะพา FC ทุกคนทุกท่านนะผมมา ลุ้นไปด้วยกันนะผมว่าทางทีมงานของเรานะผมจะพบน้ำหรือเปล่านะผม ขณะนี้เราเจาะไปที่ประมาณ40กว่าเมตรนะครับผมนะครับยังไม่พบน้ำนะครับ น้ำบ่อนี้น่าจะอยู่ประมาณ80 เมตรขึ้นไปนะผมนะครับ ซึ่งบ่อแรกเราได้เจาะไปแล้วนะครับปรากฏว่าได้น้ำดีนะครับผม นะครับได้น้ำดีแต่ว่าเกิดอุบัติเหตุนะผมนิดหน่อยนะครับ พอดีก้านเจาะนะผมหรือว่าก้านหัวเจาะตัวนี้นะผม ได้ขาดร่วงไปในบ่อนะครับผมเราก็ ย้ายไปเจาะบ่อใหม่ให้กับลูกค้านะครับซึ่ง บ่อนี้เราก็ใช้ไม่ได้นะผมนะครับ นี่เลยนะผมบ่อแรกที่ผมมาเจาะนะครับเมื่อวานนะครับก็เป็นบ่อตรงนี้นะผมนะครับ น้ำดีนะผมน้ำเยอะนะครับแต่ว่าเกิดอุบัติเหตุนะผมเราก็ย้ายไปเจาะที่ใหม่ให้กับลูกค้านะครับ ตอนนี้ก็กำลัง เริ่มการทำงานนะผมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆนะผมอาจจะเสียงดังหน่อยนะผม นี่เลยนะผมตอนนี้ เป็นชั้นหินนะผมเป็นหินอ่อนนะครับ เป็นหินอ่อนสลับกับดินเหนียวบ้างนะครับแล้วก็ทรายบ้างนะครับตอนนี้เราก็ เจาะไปเรื่อยๆนะผมจนกว่าจะพบน้ำนะครับ นี่เลยนะผมเป็นรถเจาะ รถเจาะแอร์นะครับหรือว่ารถเจาะเครื่องลมนะครับ น้ำมีไม่มีนะครับเราจะทราบได้ กับตาของเราเลยนะครับ ถ้าเกิดน้ำมีนะครับ มันก็จะพุ่งมานะครับตรงปากบ่อนะครับปากบ่อก็คือหน้าหกนะครับมันก็จะพุ่งมาเลยนะครับถ้าเกิดมีน้ำนะครับผม ถ้าเกิดไม่มีน้ำเราปอกแบบนี้นะผมมันก็จะ ไม่เห็นนะครับ แบบนี้เลยนะผมสำหรับพื้นที่ไหนนะครับที่ว่าเจาะ ยากๆนะผมเป็นพื้นที่หินนะครับ เป็นหินหรือว่า เป็นดินเหนียวเป็นทรายนะครับหรือว่าอยู่บนภูเขานะพื้นที่ที่ว่าเคยเจาะมาแล้วนะครับ เรียกใช้บริการของเราได้นะผมนะครับทีมงานเราก็จะทำให้สุดความสามารถนะผมนะครับถ้าเกิด ไม่เจอน้ำใดๆทั้งสิ้นนะผมเราก็ ไม่คิดเงินนะผมกับลูกค้านะครับ แล้วก็เจาะเสร็จนะผมระหว่างการเจาะนะครับเราก็จะ รับประกันลูกค้านะผมถึง2 ปีเลยนะครับสำหรับบ่อน้ำบาดาลนะครับถ้าเกิดน้ำขาดนะครับ น้ำขาดในอนาคตนะผมเราก็จะเดินทางไปเจาะให้ใหม่เลยนะผมเรา รับประกันนะครับ2 ปีนะครับถ้าเกิดบ่อทรุดบ่อถล่มนะครับเราก็จะไปเจาะให้ใหม่นะผมสำหรับทีมงานของเรานะผมนะครับก็ประมาณนี้นะผม ในส่วนของด้านราคานะผมหลายคนหลายท่านนะผมถามกันเข้ามาเยอะนะครับราคาค่าเจาะน้ำบาดาลนะผมสำหรับ แต่ละพื้นที่นะผมแล้วก็จังหวัดอำเภอนะผมไม่เหมือนกันนะผมราคาไม่ตายตัวนะครับสำหรับค่าเจาะน้ำบาดาลนะผมนะครับโซนภาคกลางภาคเหนือภาคใต้นะผมราคา ค่อนข้างจะสูงนะครับสูงกว่าภาคอีสานนะครับ เนื่องจากหาน้ำยากแล้วก็เจาะยากนะผมนะครับราคาไม่ตายตัวสามารถ โทรเข้ามาสอบถามผมได้นะผมนะครับแต่ ทุกสิ่งอื่นใดเลยนะผมถ้าเกิดไม่เจอน้ำนะครับ ทีมงานเราไม่คิดเงินนะผมนะครับทางลูกค้าสบายใจได้นะผมไม่ต้องเสียเงินสักบาทเดียวนะผมนะครับ วันนี้ก็ พบกันนะผมในช่วงบรรยากาศเย็นๆนะครับน่าจะเจาะไม่เสร็จนะครับคืนนี้นะครับน่าจะ วันพรุ่งนี้นะผมนะครับ น่าจะเจอน้ำนะผมนะเพราะว่าบ่อแรกเราเจาะไปแล้วนะครับ ก็ พบน้ำนะครับอย่างดีเลยนะครับแต่ว่า เกิดอุบัติเหตุนะผมนะครับการเจาะตัวนี้นะผมก็ ร่วงลงไปนะผมที่ก้นบ่อบาดาลนะผมนะครับ นี่เลยนะครับ เนี่ยค่อนข้างจะ เจาะ ไม่ยากไม่ง่ายนะผมนะครับพอประมาณนะผมบ่อนี้ นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะผมสำหรับทุกคนทุกท่านนะผมที่อยากได้บ่อบาดาลนะครับหรือว่า อยาก เรียกใช้บริการนะผมทางทีมงานของเรานะครับ ก็ติดต่อมาได้นะผม นี่ครับผม ถ้ามีน้ำนะครับมันก็จะพุ่งขึ้นเราเห็นแบบนี้นะครับผมแต่ถ้าไม่มีน้ำมันก็จะ เป็นดินแบบนี้ขึ้นมานะครับผมนะครับ ก็โอเคนะผมวันนี้นะครับ เสียงค่อนข้างจะดังนะครับผมนะครับสำหรับทุกคนทุกท่านที่รับชมนะครับก็ขอขอบคุณด้วยนะผมนะครับสำหรับวันนี้ วันนี้ผมก็ขอตัวลา FC ทุกคนทุกท่านนะผมไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ